ส่วนข่าวนี้มาตามกันต่อนะคะกับข่าวดีของหนุ่มเต๊ะ ศตวรรษค่ะหลังประกาศออกมาว่าจะแต่งงานรอบที่2วันนี้ก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้นะคะหนุ่มเต๊ะบอกเลยว่าเรื่องของเวลาแล้วก็อายุเนี่ยไม่เป็นปัญหากับชีวิตคู่แน่นอนค่ะ หลังจากที่เต๊ะ ศตวรรษได้ออกมาประกาศข่าวดีนะคะว่าเตรียมควงแฟนสาวแจ็คกี้แพรวไพลินที่คบหากันมาได้6เดือนเข้าพิธีวิวาห์ในวันที่22ตุลาคมนี้ค่ะบ่ายวันนี้ทางหนุ่มเต๊ะเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจถึงข่าวดีนะคะบอกว่าต้องขอบคุณพระเจ้าที่ส่งความสุขมาให้ซึ่งเขากับหวานใจคุยกันเรื่องแต่งงานตั้งแต่คบกันได้3เดือนแล้วค่ะเพราะว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกันส่วนเรื่องเวลาศึกษาดูใจกันได้ไม่นานนั้นบวกกับอายุที่ห่างกันกว่า10ปีนะคะหนุ่มเต๊ะก็มองว่าไม่เป็นปัญหาในชีวิตคู่แน่นอนทั้งนี้ยังยอมรับอีกว่าการแต่งงานก่อนหน้านี้เขาเนี่ยเป็นคนทำตัวไม่ดีแล้วก็เจ้าชู้ด้วยนะคะทำให้ไม่สามารถดูแลชีวิตคู่ได้ซึ่งเขาก็ได้ถูกพระเจ้าสั่งสอนแล้วและก็มีโอกาสเข้าคอร์สการแต่งงานกับคริสตจักรค่ะเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่
จริงๆต้องยอมรับว่าแกปอายุครับ30 กับ 40 เนี่ยถ้านับปีเนี่ยอาจจะดูเหมือนไกล แต่ว่าถ้านับเจนมันจะใกล้กันนะฮะเพราะฉะนั้นมุมมองทัศนคติในการดำเนินชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้กัน ยังไม่พบปัญหาในเรื่องของแกปช่วงวัยตรงนี้ ผมคิดว่าช่วงวัยไม่น่าจะเป็นจุดที่จะเป็นปัญหาได้ จริงๆ 3 เดือนแรกก็เริ่มคิดเอ๊ะมันใช่อ่ะรู้สึกก็เริ่มมีการพูดคุยขึ้นมาเรื่องนี้เขาก็เห็นดีด้วยฉันก็รู้สึกว่าเธอก็น่ารักนะอะไรเงี้ยสำคัญสุดคืออยู่ด้วยแล้วมีความสุขครับ